สวัสดีครับผม พบกับผมเอ่อ นายอานนท์ จันทร์กลางปวชหนึ่งทับสองนะครับผม ก็อาจจะมืดนิดนึงนะครับเพราะผมไปหาที่วางกล้องไม่ได้นะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็จะมาท่องคำศัพท์ทั้งหมดนะครับ ก็ไม่รู้แหละพูดไปก่อนนะครับโอเคครับ อ่า leading edge เอ้ยไม่ใช่ดิเดี๋ยวตัดก่อน L E A D I N G E D E D G E leading edge ขอบขาขึ้น คำตอบคำที่สองนะครับ T R A I L I N G E D G E Trailing edge ขอบขาลงนะครับ คำที่สาม S T E P step ขั้นบันไดนะครับ คำที่สี่นะครับ S T E P W A V E step wave คลื่นขั้นบันไดนะครับ คำที่ห้า P U L E W A V E pulse wave คลื่นพันนะครับ คำที่หก S I N E W A V E sine wave คลื่นรูปไซน์นะครับ คำที่เจ็ดนะครับ S Q U P นะ U A R E W A V E square wave คลื่นสี่เหลี่ยมนะครับ คำที่แปด P A M P W A V E pump wave คลื่นเอียงนะครับ คำที่เก้า P U L S E W I D T H pulse wave นะครับ ความกว้างพันนะครับ คำที่สิบ T I M E P E R I O D Time pulse ข้ามเวลานะครับ A V E R A G E V O L T A G E O F P U L S E Average Voltage of pulse นะครับผมก็หมายถึงค่าแรงดันเฉลี่ยของพันนะครับ คำที่สิบสอง T I M E C O N S T A N T Time Constant นะครับก็คือค่าเวลาคงที่ ค่าคำที่สิบสามนะครับ S P A C E W I D T H Space Width ช่องว่างพันนะครับ คำที่สิบเอ่อคำที่ สิบสี่นะครับ S I G N A L W A V E F O R M Signal Waveform นะครับ ข้อที่สิบสี่ F U N C T I O N ฟังก์ชันรูปแบบนะครับ S I G N A L Signal สัญญาณนะครับ D U T Y C Y C L E Duty Duty Cycle อัตราส่วนระหว่างเวลาของพันและบอกตัวตำแหน่งของพันหนึ่งรอบของครับ